อ่านจบแล้ว The Midnight Library หรือว่าฉบับไทยคือมหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืน ก็ต้องบอกว่าแนะนำนะ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นห้องสมุดที่จะอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย คือในห้องสมุดทั้งหมดเนี่ยจะเต็มไปด้วยสมุดเป็นเต็มไปด้วยหนังสือที่มันเกี่ยวกับชีวิตของเราอะหนึ่งชีวิตของเราที่เป็นอยู่ตอนนี้การตัดสินใจทุกอย่างที่เราเดินทางชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือหนังสือหนึ่งเล่ม แต่จริงๆแล้วมันมีความน่าจะเป็นอีกแบบเยอะมากถูกไหมเหมือนโลกคู่ขนานอะจริงๆมันมีความน่าจะเป็นที่เยอะมากที่มันเกิดขึ้นได้แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดเพราะเราไม่ได้เลือกที่จะตัดสินใจแบบนั้นเหมือนเขาบอกว่าจริงๆแล้วการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งต่างออกไปอะส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ต่างอะไรกับการตัดสินใจทุกอย่างต่างออกไป เพราะว่าทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันมีผลกระทบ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 ต่อๆกันไปเรื่อยๆนึกออกปะผลลัพธ์ ในวันนี้มันอาจจะต่างออกไปอะไรเงี้ยแล้วต้องบอกว่าตัวเอกของเราเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยที่ เป็นซึมเศร้า <laughs> เขาก็อาจจะผิดหวังในหลายๆอย่างในหลายๆด้านจนอาจจะทำให้เขาไม่ได้อยากจะมีชีวิตอยู่เท่าไหร่สรุปแล้วเนี่ยเขามาได้เจอห้องสมุดเที่ยงคืนซึ่งมันอยู่ระหว่างความเป็นและความตายให้โอกาสในการที่เราเนี่ยลองเข้าไปใช้ชีวิตหนังสือเล่มอื่นๆความที่เรา regret ความที่เราเสียใจเสียดายในสิ่งที่เราไม่ได้ทำการตัดสินใจบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าเราไปทางนั้นมันน่าจะดีกว่านี้ ลองไปลองไปใช้ชีวิตลองดูว่ามันเป็นยังไงมันดีจริงไหมมันดีขนาดนั้นไหมแล้วก็มันก็จะมีหลายๆแบบนึกออกปะอะไรประมาณนั้นเหมือนลองคิดจินตนาการกับชีวิตของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราไล่ตามความฝันอันนี้ไปอะตอนนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงวะมันจะดีกว่านี้ไหมวะหรือว่าแฟนคนนั้นถ้าเรายังอยู่กับแฟนคนนั้นเรามีชีวิตคู่ที่อยู่แล้วดูเหมือนจะเป็นชีวิตที่ มีความสุขสงบแล้วก็สบายใจจะดีกว่านี้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยคือลองจ้ะลองไปจ้ะแล้วเมื่อไหร่ที่เข้าไปอยู่ในชีวิตนั้นเสียบเข้าไปเลยแล้วคุณรู้สึกหดหู่รู้สึกผิดหวังมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อยๆหายไปแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ใน Midnight Library อีกครั้งหนึ่ง ก็คือมันก็จะวนไปแบบนี้เรื่อยๆแต่สิ่งที่เราชอบเนี่ยบอกตามตรงส่วนตัวเลยสิ่งที่เราชอบแล้วเรารออยู่แล้วในเรื่องนี้คือบทสรุปการขมวดปมแล้วจะตอบเราว่ายังไงสรุปว่าไงซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าจบได้ดีสวยงามฮีลใจซาบซึ้งแล้วก็ได้เมสเสจดีๆอะไรอย่างเงี้ยข้อความดีๆแล้วก็นั่นแหละสวยงามถ้าถามว่าแนะนำไหมแนะนำถ้าเต็มสิบสำหรับเราอาจจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ควรอ่านนะโดยเฉพาะใครที่ กำลังอยู่ในช่วงช่วงชีวิตที่รู้สึกมีการตั้งคำถามในตัวเองหรือว่า เออไม่แน่ใจในตัวเองสงสัยในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่าใดๆก็ตามหรือมีความรู้สึกเสียดายเสียใจ ผิดหวังหรือใดๆ บางทีการมีชีวิตอยู่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้นะคือก็ไม่รู้สุดท้ายก็อยากให้ลองแบบลองไปอ่านเล่มนี้ดูก็แนะนำค่ะ